วันนี้เราจะมารีวิวขนมกันนะครับ น่ารักน่ารักอะน่ารัก เอาครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ครับผมวันนี้คลิปนี้มาสวัสดีปีใหม่ทุกท่านสวัสดีปีวัวนะครับผมปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผมอย่างแรกเลยก่อนอื่นเลยก็คือว่าต้องขอบคุณพี่ตั้มจักรพันธ์ก่อนเลยที่ส่งเสื้อมา เห็นราคาเสื้อตอนแรกไม่กล้าใส่เลยพี่ตั้มบอกว่าส่งมาให้ใส่เสื้อเนี้ยทำคลิปวิดีโอโอ้สวัสดีขอบคุณมากเลยพี่ วันนี้ก็เริ่มปีใหม่ด้วยดีนะจริงๆก็คือว่าเมื่อเช้าเป็นวันหยุดวันนี้เป็นวันหยุดวันปีใหม่เลย นะก็คือเปิดการ์ตูนดู แล้วมันนึกถึงสมัยก่อนอ่ะ การ์ตูนยุค 80 90 อ่ะน้าต๋อยเซมเบ้น้าต๋อยเซมเบ้อ่ะ
โนบิตะแต่แกไม่รีบมาเล่นเบสบอลกับฉันแล้วก็ฉันจะอัดแกให้น่วมเลยนะบอกให้
ด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราลั่วอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ใช่อาราเล่ครับผม
นี่นี่นี่เป็นอะไรหรือเปล่า จึงจึง โอ้ย
ก็คือตอนนั้นย้อนกลับไปประมาณยุค 80 90 นั่นแหละคือตอนนั้นตอนที่เราดูการ์ตูนอ่ะมันจะมีขนมชอบตอนเด็กๆชอบกินขนมใช่ป่ะแล้วบังเอิญไปเจอพอดีเจอขนมพอดีนั้นจัดไปวันนี้10อันดับขนมที่หาซื้อยากหาซื้อไม่ได้ตามทั่วไปเดี๋ยววันนี้จัดให้เป็นขนมโบราณนะครับผม นี่ก็คือขนม ที่หามาได้ที่ค่อนข้างหาซื้อยากสมัยเด็กๆในเนี้ยมีใครเคยอันไหนที่แบบมีใครเคยกินหมดแล้วนี่ มึงไม่เด็กนะ มึงไม่เด็กมึงแก่นะ หามาได้ค่อนข้างหาแบบยากมากไอ้ตัวนี้จำได้เลยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆโหเมื่อก่อนซื้อเราต้องแบบว่าลุ้นรสมิ้นท์กันไอ้ตัวนี้จำได้เลยนกแก้วเนี่ยแหละ ต้องลุ้นรสมิ้นท์จริงๆมันจะมีรสมิ้นท์จะหายากมากมันเหมือน rare item วันนี้ก็มารีวิวขนมนะหน้าตาหน้าแบบรีวิวพวกปืนอะพวกมีดเงี้ย น่ารักปะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の。
น่ารักน่ารัก เอาอย่างแรกเลยนะ อย่างแรกเราจะรีวิวอะไรกันนี่ดีกว่าคลาสสิกเลยอย่างแรกเลย คลาสสิกเลยอย่างแรกไอตัวนี้มีการ์ดนะการ์ดแถมให้เลยนะไอเมื่อก่อนน่ะจริงๆที่เราแบบแอบดูดบุหรี่เนี่ยคือไอ้เหี้ยเนี่ยไอตัวเนี้ยคือแบบว่าอันนี้นะคือเป็นการแบบว่าเริ่มต้นการดูดบุหรี่นะหยอกหยอกเล่นบุหรี่ไม่ดีนะต่อสุขภาพ นี่ตาแมวดำ เปรี้ยวปากเลยมันมีการ์ดแถมให้นี่เบอร์8นะเลขมงคลเบอร์8แกะอย่างยากอันเนี้ยที่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ มันจะมาให้4อันเหมือนช็อกเลยอะช็อกฝนหัวคิว นี่นะมันจะมี รสชาติเดี๋ยวรสชาติแล้วมันรสชาติเป็นไงอันนี้ ตอนเด็กเคยเป็นหรือปะตอนเด็กอะจริงตอนเวลาก่อนเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ยใช่ป่ะเมื่อก่อนได้ตังค์ไปโรงเรียนวันละ20 บาทอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วคือแบบว่า แค่แบบว่าไปถึงตอนเช้า พ่อแม่มาส่งแค่หน้าโรงเรียนก็หมดแล้ว20 บาท เจอขนมไอ้พวกนี้หลอกหมดอะจริงป้าแบบว่าป้าโปรโมทอย่างดีอะไอ้หนูตัวนี้อร่อยจริงอร่อยดีโดนอันละ5 บาท5 บาท4อันหมด ตูด สรุปว่า20 บาทไม่ได้ทำอาหารเลยนี่อันนี้ กินเดี๋ยวกินให้ดูรสชาติมัน ใครฟันไม่ดีนี่แดกไม่ได้นะ รสชาติคลาสสิกเลยรสชาติมิ้นท์คลาสสิก คลาสสิกสัสๆได้อยู่กินแล้วนึกถึงสมัยก่อนอะตอนเมื่อเราแบบเปิดช่อง การ์ตูนดูอะช่อง4อะ น้าต๋อยเทมเบ้อะ รู้สึกเลยอังอังอังโดราเอมอนตอนช่วยเพื่อนตามหาแม่ หนึ่งชิ้นไปก่อนโอ้ โห ชิ้นแรกไม่เล่นฟันเคล็ดเลยเฮีย ชิ้นแรกนะหนึ่งชิ้นไปเดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ มาแล้วครับผมอย่างที่สองอะไร เอาตัวอะไรแบบว่าเอาแบบว่าที่มันหาง่ายๆก่อนเนอะหาง่ายก่อนอ๋ออันนี้ก่อน มาม่าช้างน้อยตัวนี้ ช้างน้อยช้างน้อยมาม่าช้างน้อย มาม่าช้างน้อย เหมาะหน้าตาวะ ช้างน้อยลองดูแกะดูตอนแรกจะขยำให้ดูแต่คือว่าเอาแบบนี้ให้ดูก่อน ถ้าขยำมันจะไม่นี่จริงแล้วก็มีเหมือนเดิมเครื่องปรุง ก็โง่อะจริงลองชิมลองดู ไอ้กัดลิ้น คลาสสิกสัตว์เลยอ่ะ คือมันโคตรวิ่งเลยนะ แปลหม้อมาดิยิงต้มแม่งเลยอ่ะ ก็ผ่านไปทีนี้นะครับผ่านไปคือแบบเด็กๆต้องเคยกินกันบ้างแหละช้างน้อยต่อไปชิ้นต่อไปเอาแบบแร่ๆก่อนเอาเป็น นี่ได้มั้ง บ๊วยผลไม้เมื่อก่อนนี่จริงถ้าใครเคยกินนี่อายุมึงไม่น้อยนะอายุมึงเยอะนะถ้าเคยเนี่ย มีมาให้2กล่องนะในกล่องก็เป็นแบบนี้ เป็นเหมือนกับ สมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า เหมือน เป็นอย่างเงี้ย เหมือนเปลือกมะนาวอ่ะมันเป็นเปลือกมะนาวแบบว่าเอามาดองนะใช่รสชาติมันแปลกๆอ่ะจริงๆแปลกมากแค่นี้ พอก่อนแค่นี้ แม่ อย่างสามนี่ฟันเริ่มโยกนะนี่แค่อย่างที่สามนะต่อไปเอาเป็น นี่กัน เป็นปอแปะแล้วกันปอแปะมาทางแบบว่าแตกปากบ้าง เบื่อแล้วปากแตกอยากโดนแตกปาก ไงล่ะ สี่สีนะ มีสี่สีเลยอันเนี้ย เชี่ยแกะอย่างยากเลย แกะยากสัตว์เลยอันนี้นะ มีให้สี่อันเอาเป็นอันนี้กัน ชอบสีชมพูกันสตรอเบอรี่ เลยก่อน เวลากินแบบคลาสสิกสุดต้องแบบนี้ แดกเข้าไป โห โอเค texture ยอด เนี่ย เหมือนทอดอ่ะเหมือนแบบทอดปลาเท่าไหร่แบบ ได้อยู่ ยิ่งเคี้ยวนี่ texture ยิ่งวิ่งอ่ะ ยังอีกต่อไปอันนี้ ละครสัตว์โอ้ยนี่แม่งเก่าจัดเลยอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นน่าจะประมาณ เนี่ยตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณป.3 ขึ้นป.กุ้งเผาอยู่นะเอ้ยไม่ใช่ป.3 ขึ้นป.4 อยู่ตอนนั้นจำไม่ผิดจะเป็นมิ้นท์กับช็อกโกแลต อันนี้แบบ เก่าสัตว์เลย เก่าจริงๆเก่าจัด อยากรู้เหมือนกันใครรู้บ้างว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าละครสัตว์ มันมีจุดดึงดูดยังไงวะนี่3อัน มีให้3อันเลย3อัน เอาสีอะไรสีฟ้าดีกว่ากระต่ายนำโชคมันเปิดมาเหมือนกับ อะไรวะเหมือนกับชูก้าป่ะซูกัสไม่ใช่ซูก้าซูกัสอะสมัยก่อน แกะมามันจะมี4เม็ดใช่ไหม4เม็ดโหดูดิ เพื่อนดูดิโอ้โห แค่โอ้โหเล่นใหญ่เชียมแดกได้ปะเนี่ย มันก็ชีส โอเค อร่อยนะเฮ้ยอร่อยนะโอเคต่อไปเอาแบบ คิกุอาโนเนะแล้วกันนี่ไอตัวนี้นี่จำไว้เลยนกแก้วตัวนี้เวลาเราทำใช่ป่ะ เราจะแบบว่าลุ้นรสมิ้นท์จำไว้เลยไอตัวเนี้ย รสมิ้นท์แม่งอร่อยเหี้ยแม่งอร่อยจัดเลยรสมิ้นท์อะรสชาติไม่เหมือนกันนะแต่มันทำสีมาหลอก มันทำสีมาหลอกใช่ป่ะอ่ะอันเนี้ยมันมีให้ทั้งหมด6อัน6อันนะ6อัน6อันนี่6อัน สีแดงมันซ้ำเดี๋ยวเล่นสีแดงแม่งเลย ไอ้เจ้า เดี๋ยวถ้าทำคลิปนี้เสร็จไอ้เหี้ย คลินิกเข้าหน่อยนะเหี้ยปวดฟันที่ผายเลย นี่จะเป็นหน้าทางอย่างนี้ นี่เห็นป่ะ เป็นอย่างนี้ ไอ้ตัวนี้จะคล้ายๆกับไอ้ตัวนี้แมวดำ คล้ายๆกันแต่คือว่ารูปร่างเปลี่ยน คลาสสิกเลยฮะ นี่ดีกว่า เด็กเลย เด็กสัตว์เลยจริงๆเมื่อก่อนก่อนแบบว่าชอบอยู่กับพวกผู้หญิงเล่นแบบว่าทำอาหารนี่ไอ้นี่ต้องเข้านะเนี่ยตัวนี้ต้องเข้านะ2อันโอเค หน้าตาน่ารักนี่ไงเปิดมาดูดิ เปิดมาเป็นไงล่ะดูดิมันจะเป็นผงนะ ผงเนี้ย รสชาติก็รู้กันอยู่อันเนี้ยเดี๋ยวไม่แกะเลยกันก็คือเป็นผงนี้2อันสีเหลืองเหมือนกันไหมเปิดมาเซอร์ไพรส์3 2เซอร์ไพรส์3 2 3 2กูไม่แดกบ้างไอ้เหี้ยแกะยากชิบหายเหมือนกันแหละหน้าตาเนี่ยเหมือนกันโอเคไป ผ่านไปทีนี้ต่อไปเป็นไอ้นี่บ๊วย มันผสมอะไรไม่รู้นะอันเนี้ย ใช่ไหมเคยออกข่าวนะเคยออกข่าวมาว่ามันแบบ ไม่ดีนะ อย่ากินเยอะ ห้ามดื่มเขาบอกห้ามกินเกินวันละ2 ซองเนี่ยเป็นบ๊วยเป็นบ๊วยอะนะเป็นบ๊วยแบบแผ่นๆเนี่ยเห็นปะ เนี่ยรสชาตินี่ที่กินเข้าไปนี่เนี่ย แดกเข้าไปนี่กินเข้าไปนี่คำแรกนี่ความรู้สึกนึกถึงเลยนะครูละออเนี่ยตอนประมาณป.4 เนี่ยโดนตีเนี่ยไอเนี่ยเลย อันนี้ดีกว่า นี่ ลูกอมโกโก้ ตาหัวโต มีมาให้3 กล่อง มีมา3 กล่องนะครับไอหัวโตนะครับผม3โตก็คือไอช็อกโกแลตโกโก้มะพร้าวอ่อนไอที่ไม่ใช่อันนี้มันจะเป็นซองมาให้อย่างงี้ สามอัน ของทุกอย่างนี้ก็คือว่าอย่างละ10 บาทนะถ้าหากซื้ออยากกินจริงๆร้านเจ๊น้ำขนมโบราณ สายได้ใหม่ก็ขอบคุณเขามากวันนี้ที่แบบว่า มาเอาของมาให้3 2 1ช็อกโกแลตเป็นโกโก้นะช็อกโกแลตนะหมายหัวโตนะต่อไปเป็นไอ้นี่กัน นี่เมื่อก่อนจำไม่เลยซองละบาทไอ้ตัวนี้ก็บุกเบิกเหมือนกันแอบพ่อแอบแม่ดูดบุหรี่ตัวเนี้ย โคลาโคล่า1 ซองใช่ป่ะมีกี่เม็ดเอามาให้ดูเลย1 ซองมี2 4 6 9 เม็ด เอามาตำหลอด แอบคุณครูดูหลังห้องนี่นะเพียวเลย เพียวเลยเมื่อก่อน เหลืออีก4 อย่างสุดท้าย4 อย่างสุดท้ายผมว่ามันหายากนะ3 กล่องเหมือนเดิม3 กล่อง เอ้ยมีของเล่นให้ด้วย นี่แม่ เต่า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 มันมีสีขาอันนี้1 ซองโดนมีกี่เม็ด แกะให้โดน1 ซองมี3 เม็ดนะ กิจจัด โอเค เปรี้ยวจริงครับผมผ่านไปชิ้นนี้3 ชิ้นสุดท้ายคือ signature อันนี้คือแบบ จริงๆนะอันเนี้ยเดี๋ยวไม่แกะเดี๋ยวจะเอาให้เด็กมาชิมดีกว่าแล้วมันเดี๋ยวให้เด็กมาชิมแล้วให้มันแบบว่ารีวิวเลย ชิ้นนี้ จริงๆ signature ส่วนตัวนะ12 ชิ้นเนี่ยที่เลือกมาเนี่ยชอบชิ้นนี้มากสุดนะจริงๆโคตรชอบเลยเนี่ยจริงๆคือแบบแม่งคลาสสิกสัสๆเลยเมื่อก่อนอะ ขโมยตังค์แม่ไปซื้ออันเนี้ย เฟี้ยวนะอันเนี้ย เมื่อก่อนแบบถ้าใครไม่ได้แปรงฟันนี่ต้องเอานี้นะสายแบบคนที่เกียจแปรงฟันนี่มี2 สีเหมือนเดิมนะครับผมสีชมพูเหมาะกับหน้า สีชมพูเหมือนเดิมเหมาะกับหน้าตาดีไอ้ตัวนี้มันชื่อว่าเปเปอร์มินต์นะครับผม แกะมาใช่ป่ะมันจะเป็นแบบว่า พลาสติกนี้แล้วคือมันให้รูดขึ้นใช่ป่ะ นี่ทีเด็ดเลยเนี่ยเห็นป่ะทีเด็ดเลยมันจะเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วเราเนี่ย เพื่ออะไรมันเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่อ่ะใช่ป่ะ เรากินแบบว่าเหมือนคอเกตผสมแบบสตรอเบอรี่อ่ะเหมือนยาสีฟันอ่ะเมื่อก่อนอ่ะแบบว่าตอนเด็กๆไม่ได้ไปแปรงฟันใช่ป่ะดูดิโผล่หมดเลยจริงข้างล่างไปหาหมอหมอบอกแล้วบอกว่ามึงไปเลย ไปโรงพยาบาลสัตว์เลย เด็ดอยู่อันเนี้ย ไฮไลท์ชอบอันเนี้ยส่วนตัวเลยอะชอบมากอันเนี้ย อย่างสุดท้าย อันนี้มัน อันนี้ก็คือเอามาเป็นแบบแซมเข้ามาเลยนะไม่เป่าดีกว่า เพราะว่ามันมีสารอัลเปเดตที่ทำให้แบบว่ากระเพาะในลำไส้อะอาจจะเสียได้จริงๆใช่ป่ะจริงๆแล้วพอกระเพาะในลำไส้เสียมันหูเสียทำให้มองไม่ชัดเจนโอเคอันนี้ก็น่าจะรู้กันนะอันเนี้ยเดี๋ยว ขนมที่เหลือเนี่ยไม่ทิ้งครับ ผมจะให้เด็กมารีวิวดีกว่า ว่าแบบเด็กแม่งเคยแดกอันไหนบ้าง เด็กแม่งไม่เคยแดกอันไหนบ้างดีกว่าโอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับผมโอกาสหน้าไปแล้วคลิปนี้ กินอันนี้ถามหน่อยเคยกินอันไหนปะที่เคยกินแล้วอันนี้เคยกินนะมีอันไหนที่ไม่เคยกินบ้างอันนี้ไม่เคยกินใช่ป่ะอันนี้ อยากกินนี่แกะเลยแกะเลยแกะแต่ห้ามคืนนะอันเนี้ย กิน เอาขยะทิ้งให้ บอกรสชาติด้วยอร่อยปะบอกรสชาติหน่อยอร่อยปะ รสชาติไงอร่อยใช่ปะรสชาติเป็นไงอร่อย
อันนี้ไม่เคยกิน
จริงเหรอไม่เคยกินจริงเหรออันเนี้ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องล้อเล่นบอยด้วย
ครับผมชอบเล่นบอยเล่นบอยครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกท่าน